คนดูเยอะก็เห็นมันอยู่ดี ถ้ายังไม่แตะพันผมคิดว่าผมดูทันอยู่นะ ตาม่วงมากลูกเหรอฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้ง่วงนะฮะ ตาผมตีหรือเปล่า อาจจะวันนี้อาจจะตาล้าๆหน่อยครับ วันนี้ผมเรียนพิเศษกับอาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์ พี่รู้จักพี่ติวเตอร์ นอนไม่พบดูไม่ไหวแล้วจริงเหรอ เพราะผมมองจอเยอะไปแน่เลย เนี่ย แต่ที่จริงถ้าผมแบบดึงเสียงขึ้นอ่ะ มันก็ดึงเสียงขึ้นได้นะ แต่ว่าผมแค่แบบ แต่ว่าถ้าเสียงปกติมันก็จะประมาณนี้ฮะ ตาล้าเหรอ ขอโทษครับ แต่ปกติผมก็ไม่ได้นอนเวลานี้นะ เฮ้ยหล่อมากของครับ แต่วันนี้ไม่นอนดึกฮะ วันนี้ ยังไงไม่นอนเกินตี 1อยู่แล้ว เพราะพรุ่งนี้ เรามีนัดกันนะครับ ผมต้องรีบตื่นมาเตรียมตัว อาบน้ำปะแป้ง โอ้ยพรุ่งนี้ไม่ได้ไปหา ไม่เป็นไรนะครับ ไว้เจอกันได้ ส่วนพรุ่งนี้ใครเป็นผู้โชคดี คิดไว้นะครับว่า เราจะคุยอะไรกัน แต่ไม่ต้องห่วงอะ ถ้าพี่ๆไม่เริ่มคุยก่อน ผมจะชวนพี่ๆคุยเองฮะ หล่อยันอ๋อหล่อยันเสียง แล้วคือสมมติถ้าทุกคนบอกวันนี้เสียงหล่อใช่ปะ แต่ว่าเสียงวันอื่นหล่อน้อยกว่านี้ เพราะวันอื่นอะไม่ค่อยมีคนบอกเลยว่าเสียงหล่อ ผมกลัวมันดูเสี่ยวอะแต่ว่าผมว่าผมทำเสียงต่ำกว่านี้ได้ ครับพี่ว่ามีอาจารย์ใหญ่เป็นของตัวเองยังไม่มีค่ะ <laughs> อย่าเลย รอปี 2ก็ได้ฮะ เสียงวันนี้ดูเข้มเข้มใช่ใช่ ก็ได้เสียงต่ำกว่านี้ได้อีก นี่เป็นไง ไลฟ์ไม่นานฮะไลฟ์ประมาณ5 นาทีเอง เฮ้ยขอบคุณของขวัญนะฮะ วันนี้อาจจะเบลอๆหน่อย วันนี้ผมเรียนชีวะเรื่อง genetic ไปครับ AUG อะไรมาหมดเลยฮะวันนี้ พวก Operator Primer ทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้หัวผมกำลัง blank มาก เพราะผมเพิ่งเรียนชีวะเสร็จ Ford Ranger เหรอ Ford Ranger พูดยังไงแล้ว ขอบท Ford Ranger หน่อยฮะ มีใครจำได้ไหม Ford แป๊บนึงนะทุกคน ผมขอฟังกัน พี่กฤตโทนอะผมเคยเจอพี่กฤตโทนครั้งหนึ่งที่โรงเรียนของญี่ปุ่น พี่เขามาเดินงานวัฒนาแฟร์ ตัวจริงหล่อมาก ดุดัน แต่ว่าของพี่เขา เนี่ย ถ้าเสียงต่ำอะ ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor มันต่ำกว่านี้ได้ปะ ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor ต้องยกกล้ามยกกล้ามด้วยเหรอ ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor เนี่ย แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยคิดว่าผมเป็นคนนิ่งๆที่สุด คนที่ปกติที่สุด ก็ดูทุกคนชวนผมทำสิครับ แต่ละอย่างอ่ะ คอนเทนต์น่ะ พูดถึง Raptor แล้วคิดถึง Blue อ่ะ คิดถึงคลิปไอบีเจอ่ะ ที่มีคนทำอยู่ อย่านะ Blue แล้วไอบีเจมันก็อยู่เป็น Raptor อะ หนูไม่ปกติ ผมปกติครับแม่ พอค่ะ ตอนนี้หนูเขินมาก ตอนนี้จะเป็นลาวาแล้ว เอาอีก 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 ไว้ผมจะ ต้องใช้คำว่าอะไร ป่วยบ่อยๆ ให้ทุกคนมาได้ฟังเสียงนะฮะ เสียงนี้คือแบบติด QC แต่ว่าต่ำกว่านี้ได้ นี่เป็นไง ไหน study mode study mode ใน Twitter อันนี้ TikTok mode ไม่ผมมาเก็บภารกิจ ผมมาเก็บภารกิจ เอาเสียงดีๆ เสียงดีๆ ผมทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าพรุ่งนี้อ่ะจะมีเสียงที่ดีกว่านี้อีก แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าผมต้องใช้เสียงไหนวันพรุ่งนี้แฟนทุกคนมันเป็นงานแรกในชีวิตผมอะ fansign ครั้งแรกอะผมไม่รู้ว่า พรุ่งนี้ผมจะทำอะไรพลาดไหมผมจะเผลอทำอะไรผิดพลาดไปไหมงานพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง ผมต้องใช้เสียงไหนผมต้องคิดท่าผมคิดท่าไปเผื่อไหมหรือว่าไอ้ท่าปกติยังไงไม่รู้เลย แต่ว่าผมไม่ได้เจ็บคอนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ไม่ได้เจ็บคอจริงๆ แค่แบบมันทำเสียงต่ำได้นะตอนนี้เฉย เอ้ยแต่ผมไม่ได้คิดมากแบบกังวลนะฮะ แต่ว่า แค่ เตรียมพร้อมไงอยากให้พรุ่งนี้มันเป็นประสบการณ์ moment ที่ดีที่สุดไหนๆทุกคนก็ support เรามาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนได้รับ moment ที่ดีที่สุด ผมหน้าคล้ายดีๆมาก พี่น้องกันฮะ มีคนชิปผมกับดีๆด้วย ไอ้บ้าเอ้ย นี่มัน เคมีสาธารณะแห่ง Love Sick อุ้ยขอบคุณครับ นี่ไง Take my horse ไม่ไรนะผมของครับ นี่ม่อนภพโอ้ยม่อนภพมี ช่วงแรกๆอ่ะม่อนภพเยอะมาก ม่อนภพเยอะเพราะว่า ผมไปสัมภาษณ์กับน้อง คือช่วงแรกๆผมอยู่กับน้องแบบมากก่อนที่ผม จะเริ่มติดเรียน ซ้อมไซน์เหรอ ซ้อมไซน์ผมซ้อมอยู่นะผมนั่ง ซ้อม ลายเซ็นผมอยู่แต่ว่า ไม่รู้ทำไมเวลาเซ็นแบบเซ็นเล่นๆอ่ะมันจะดูไม่ค่อยดีแต่ว่า ถ้าเซ็นเว้ย แต่ว่าถ้าตั้งใจเกินไปอ่ะไม่ดีเหมือนกันแบบถ้าแบบค่อยๆตั้งใจค่อยๆปาณีตอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นเส้นที่มันดูประดิษฐ์ ผมต้องใช้ปากกาแบบเส้นใหญ่ด้วยอ่ะเส้นหนามันจะแบบสวยกว่า แต่ถ้าเส้นบางมันแบบ มันจะดูเล็กๆแล้วมันจะดูใสๆไง ผมอาจจะยังต้องฝึกเยอะๆเฮ้ยขอบคุณของขวัญชิ้นแรกครับ อุ้ยอุตส่าห์ชิ้นแรกให้ผมขอบคุณครับ ผมเลือกสียางให้หน่อยครับ อย่าเอาออกเป็นโทนดำโทนเหลืองโทนเขียวฮะ ไม่ควรเข้มไปเพราะว่าถ้าเข้มไปมันจะเหมือนแบบมีอะไรติดฟันเราแต่ว่าถ้า สว่างไปเนี่ยเวลาเรากินอะไรอย่างเช่นผมคนใต้กินแบบ แกงส้มอะไรอย่างนี้ แกงเหลือง อะไรพวกนั้นมันก็จะ ไปเปลี่ยนสียางอะ ผมจำได้ว่าผมเคยอ่านแบบเคยดู หมอฟันแนะนำมาแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันสีไหน แต่ว่ามันมีสีที่เขาแนะนำจริงๆอยู่นะฮะ ลองไปหาดูได้ใน YouTube ผมจำได้ว่าผมดูใน YouTube ทุกคนแต่ว่าผมคิดว่าผมต้องไปจริงๆแล้วเพราะว่า ผมยังไม่ได้กินข้าวแล้วผม กินข้าวตอนกลางคืนดีไหมแต่มันหิวอ่ะกินนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไป เตรียมตัวนอนละ ยังไง ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วใครที่เจอกันพรุ่งนี้